เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ละสัญโญชน์ได้ไม่ยาก หมวดธรรมที่หกสิบห้า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรือเดินสมุทรที่ผูกด้วยเครื่องผูกคือหวาย แช่อยู่ในน้ำตลอดหกเดือน เขายกขึ้นบกในฤดูหนาว เครื่องผูกต้องลมและแดดแล้ว อันฝนตก รดแล้วย่อมจะเสียไป ผุไป โดยไม่ยากเลย ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด สัญโยชน์ทั้งหลาย ย่อมสงบไป หมดไป โดยไม่ยากเลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า สัญโยชน์ทั้งหลายจึงสงบไป หมดไป โดยไม่ยากเลย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล สัญโยชน์ทั้งหลายจึงสงบลง หมดไป โดยไม่ยากเลย เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละอนุสัยเจ็ด หมวดธรรมที่หกสิบหก ภิกษุทั้งหลาย อนุสัยเจ็ดอย่างนี้ เจ็ดอย่างเป็นอย่างไร ได้แก่ อนุสัยคือกามราคะ อนุสัยคือปฏิฆะ อนุสัยคือทิฏฐิ อนุสัยคือวิจิกิจฉา อนุสัยคือมานะ อนุสัยคือภวราคะ อนุสัยคืออวิชชา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล อนุสัยเจ็ดอย่าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอนุสัยเจ็ดอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย อนุสัยในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปเพื่อโวสักคะ ภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเหล่านี้ อันภิกษุพึงเจริญ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอนุสัยเจ็ดอย่างเหล่านี้